สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox กับพี่ชินนั่นเอง สวัสดีครับผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับ สวัสดีครับ ห่างหายกันไป เป็นปีเลยนะครับผม วันนี้นะครับกลับมา ปรากฏตัวเพราะว่าหนึ่งเลยครับ วันที่ทำคลิปเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือน สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นวันที่การ์ดไฟท์แวนการ์ดภาคใหม่นะครับ การ์ด ไฟท์ แวน การ์ด Over Dress นะครับได้ทำการปล่อยตอนที่หนึ่งออกมา คือตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับ เอ้ย แวนการ์ดภาคใหม่แล้วเหรอ ภาคต่อรีจักรวาลไม่ค่อยได้อ่าน เอาแต่เฮ้ยวันนี้ตอนหนึ่งออกมาแล้ว อ่ะดูสักหน่อยนะครับ ดูสักหน่อยแล้วก็ไป อ่านวิธีเล่นต่างๆ มีอะไรเปลี่ยนมาบ้าง วันนี้เลยเอามาเล่าให้ฟังพอสังเขปนะครับผม เดี๋ยวก่อนเลยผมขอพูดถึงตัวการ์ตูนก่อนนะครับ ที่เกิดขึ้นมานะครับผม ก็ อันแรกเลยนะครับ อันนี้คือหน้าตาพระเอกของเรานะครับผมที่หน้าตาแบบเหมือนผู้หญิงมากนะครับ ผมผมยังไม่พูดถึงชื่อจริงนามสกุลพวกเขานะนะครับ ให้รู้จักก่อนว่าตอนที่หนึ่งเนี่ยมันเกิดอะไรนะครับ ตอนที่หนึ่งเริ่มต้นจากตัวพระเอกของเรานะครับ ในชีวิตประจำวันปกตินะครับ แล้วก็อยู่ๆก็โดนจับแต่งหญิงซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ปฏิเสธ ก็แต่งหญิงซะงั้นนะครับผม แล้วก็ออกไปข้างนอก แล้วก็โดนเหมือนกับหนุ่มเพย์บอยจีบจะชวนไปร้องคาราโอเกะนะครับ แล้วไงต่อนางเอกโผล่ นางเอกโผล่มา ถ้าเกิดสังเกตดีๆ คือพวกลักษณะการดีไซน์ตัวละคร character ของภาคนี้เนี่ยจะแตกต่างนะครับ เพราะนี่จะสวยงามมากขึ้น เพราะว่าใช้ทีมแคลมในการดีไซน์ตัวละครนั่นเองนะครับผม แคลมก็มีการ์ตูนหลากหลายเรื่องเป็นผลงานอ่ะกาชเตอร์ซากุระอย่างเงี้ยซีภาษาโคนิคอลเมจิกไนท์เรเอิร์ธนะครับโค้ดกีอาร์ตเนี่ยเรื่องตัวละครเขาก็เป็นคนดีไซน์เหมือนกันนะครับผม ซึ่งเฮ้ยค่ายเนี่ยมันดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็ดีเรื่องพวกวาดการ์ตูนนะครับ สาวน้อยหนุ่มหล่อนะครับ ดีเลยนะครับผมนั่นนะครับในเราเปิดตัวด้วยการเตะพาหมากไปที่ ผู้ชายน่าสงสารคนนี้นะครับผม แล้วก็เป็นเพื่อนกันโดยที่ไม่รู้นะว่าพระเอกเราแต่งหญิงอยู่ คือไม่รู้ว่าพระเอกเราเป็นพระเอกอะ่ะ คิดว่าเป็นน้องสาวธรรมดาเฉยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ไปเดินเที่ยวอะไรกันแล้วตกเย็นเจอไอ้จิโกคนนี้อีกรอบนึงนะครับทำยังไงดีจิโกควงถุงพลาสติกเล่น ขวดถุงมันขาด ขวดลอยเข้าหน้าอ่ะปรากฏหนุ่มอีกสองคนนะครับ เป็นเป็นลูกพี่เป็นอะไรมาช่วยเอาไว้นะครับผมเป็นคนรู้จักกับนางเอกของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็แยกย้ายนะครับ นางเอกก็พาพระเอกนะครับ มาที่ลานแวนการ์ดนะครับ มาดูมาดูลูกพี่แข่งนั่นเองนะครับ ก็ มีลูกพี่แข่ง แล้วก็มีคู่แข่งคนหนึ่งซึ่งแบบโอ้โห หน้าตาแม่งโคตรดีอ่ะ คือหน้าตาอย่างเงี้ยเป็นพระเอกการ์ตูนเรื่องอื่นได้แล้วอ่ะ แต่พอมาอยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้ก็อ่ะโดน drop ลงไปนะครับ อาจจะเป็นตัวประกอบบททน หรือว่าจะมีบทบาทอีกหรือเปล่า ต้องดูว่ากันต่อไปนะครับ แล้วก็เข้าซีนการต่อสู้ซึ่งไม่สอนวิธีการเล่นอะไรเลย คือปกติการ์ดไฟท์แวนการ์ดทุกภาค ตอนที่หนึ่งอ่ะจะมาสอนอ่ะเดี๋ยวนาย draw นะ เดี๋ยวนาย ride นะ เดี๋ยวนายโจมตีนะ นายการ์ดนายได้เช็ค ภาคนี้ไม่มี มาถึงเหมือนกับเอาคนเล่นเก่งสองคนมาเจอกันเลย แล้วก็มีนักพากย์คอยพากย์ว่าคนนู้นลง คนนี้เรียก คนนี้ตี แล้วสองคนก็แบบเหมือนกับดีเบต ความคิดเห็น นายได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผม แถมไอ้ตัวผู้ชายหัวเหลืองเนี่ยก็เหมือนกับดวงมันบอก trigger มันตียังไงก็ได้ไม่เจอ trigger ฝ่ายตรงข้ามไม่กาดเลยก็ยังไม่แพ้สักทีจนมาถึงเกรดสามอย่างเงี้ย แล้วก็อยู่ๆฝั่งลูกพี่หัวแดงเราก็ ride เกรดสามแล้วก็เข้าเข้าฉากต่อสู้ ไม่อธิบาย skill เลยเลย อยู่ๆเปลี่ยน field กดท่าใหญ่ต่อยชนะจบ คืองงมาก งงงงแบบงงไม่ไหวแล้วนะครับ มันก็เลยแบบ อะตอนที่หนึ่งแค่นี้เหรอ แล้ว เราเล่นยังไงอะแล้วแล้วถ้าสังเกตเนี่ยคือคือ clan ที่ใช้อะมันไม่ใช่สไปบาเทอร์ไม่ใช่รอยัลพาลาดินแล้ว มันเป็น clan ใหม่ก็เอางงกว่าเดิมอีก พี่ชินก็เลยอ่ะไปดูคลิปว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น clan มันเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับผมก็จบ part การ์ตูนแล้วตอนที่หนึ่งคือแบบงงๆไม่รู้เรื่อง ไม่สอนเล่นอะไรเลย จนต้องมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคลิปอธิบายวิธีการเล่นนะครับ ก็ คลิปแรกที่ผมเจอก่อน อันนี้เนี่ยมันเขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วพวกเนี้ยมันมีสรุปตามอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแหละแต่ผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเผื่อบางคนแบบขี้เกียจอ่านอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าแบบไม่มีโอกาสเข้าไปอ่าน อันนี้คือ เป็นเหมือนกับประเทศเป็นทวีปที่มีการแบ่งแยกสีชัดเจนในแวนการ์ดสมัยก่อน อ่ะ มี United Sanctuary อ่ะข้างในนั้นก็มีอะไร มี Royal Paladin มี Gold Paladin อะไรก็ว่าไป Dragon Empire มีนารุคามิ มีคังเอโร่อะไรพวกนี้ Dark Zone มีไดเลกูล่า มีเฮลมูน เมทัลเมเมอ่ะ มากาลานิก้านะครับ อ่ะ มีเบอร์มิวด้า มีแกนบู เผาซู มี อะไร มีเนเจอร์ มี เมกาโคโลนีนะครับผม มีเกนเนเจอร์ เมกาโคโลนีอยู่ในนั้น สตาร์เกต มีมีโนวาอะไรพวกนี้คือทุกอย่างถูกแยกไว้ชัดเจนนะครับ แล้วเขาบอกว่าเนื้อเรื่องมันเกิดขึ้นหลังจากที่กิเซ่นะครับ ได้ถูกพิชิตลงนะครับผม แล้วก็เลยเกิดการผ่านเอ่ออ่าเสร็จแล้วพอกิเซ่จบเรื่องเรื่องราวของอีเวนต์กีเซ่จบแล้วนะครับ ก็ผ่านไป สามพัน ปีนะครับผม แล้วก็เลยเกิดการวางรากฐานประเทศใหม่นะครับ ซึ่งเขาไม่บอกว่าทำไมถึงกลายเป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าตีกันเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเกิดการจัดแบ่งประเทศใหม่นะครับ แล้วก็ไอ้ประเทศนี่แหละ มันคือ clan ใหม่ที่เราได้เล่นเลยนะครับผม ก็มี clan อ่าเคเทลนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าอ่านอ่านออกเสียงถูกป่ะนะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าเคเทลหรือเคเทลุนะครับผม ก็จะเป็นเคเทล Sanctuary นะครับ แล้วก็เป็น Dragon Empire เป็น Dark Stat นะครับ เป็น Stoic เค อาร์ นะครับผม เป็นแบรนด์บรันเกตนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะ เพราะว่าไอ้คลิปเนี่ยมันเป็นคลิปแบบคนญี่ปุ่นพูดอะเวลาออกเสียงอังกฤษมันก็จะเสียงประหลาดๆนิดนึงนะครับผม ผมแนะนำว่าอยากอยากรู้เสียงชัดเจนอาจจะลองเอาภาษาอังกฤษเนี่ยไปพิมพ์ใน Google Translate แล้วลองให้มันกดอ่านออกเสียงดูก็ได้นะครับ แต่นี่คือมันกลายเป็น clan ใหม่ ห้า clan ที่เกิดขึ้นนะครับผม อย่างสังเกตเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะสีเขียวเนี่ยมันจะไม่ใช่ Great Nature ละไม่ใช่ Mega Colony ละแต่มันจะเป็นชื่อชื่อทวีปอันนี้ไปเลยนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น Dragon Empire ไปเลยนะครับ ก็เลยหนึ่งเลยคือเปลี่ยน clan เรียกได้ว่าแทบจะ reset โลกใหม่เลยนะครับ reset โลกแวนการ์ดทิ้งไปเลยนะครับผม มันคือการเปลี่ยน clan นั่นเองนะครับ แล้วก็อ่ะมาดูถึงระบบการเล่นบ้างดีกว่านะครับ คือพี่ชินน่ะก่อนที่จะมาดูมาดูการ์ตูนวันเนี้ยได้มีโอกาสแอบไปดูคนอื่นเล่นกันแล้ว ที่เป็นคนญี่ปุ่นเขาก็มาเล่นโชว์เงี้ยคือจริงๆสินค้ามันวางขายกว่านี้นะ แต่ด้วยความที่ว่าบางทีแล้วพวกร้านต่างๆ มันคนต้องได้สินค้าไปเตรียมวางขายก่อนจริงไหมมันก็เลยมีคนแอบแกะมาเล่นก่อนแล้วนะครับผมทำให้อ่าเรารู้ mechanic การเล่นแล้วนั่นเองนะครับ มีสิ่งแตกต่างเยอะมาก อย่างแรกเลยก็คือโอเค เรามี unit ปกติ แล้วเราก็มี order card เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่ง order card ก็เหมือนกับการไอเทมเวทมนต์ซึ่งอันนี้มีอยู่ในภาค V อยู่แล้วนะครับผมอ๋อแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ trigger นะครับอ่าอย่างแรกเลยคือ stand trigger ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ภาค V ก็ไม่มีเนาะก็เลยยังคงมี critical trigger นะครับ draw trigger front trigger นะครับ front trigger คือบวกแถวหน้า บวกพลังแถวหน้า หมื่น ทุกใบนะครับผมจนจบ turn แล้วก็มี heal trigger trigger สี่อันนี้คือปกติมีในภาค V นะครับ มีเพิ่มอันใหม่มาครับผมนั่นคือ over trigger ครับ ใส่ได้แค่ใบเดียวใน deck นะครับ แล้วก็นับเป็นหนึ่งใน trigger ด้วยนะครับผม ซึ่ง over trigger เนี่ย มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีรูปถัดไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่จำไว้ก่อนว่าเป็น trigger ใหม่ trigger พิเศษนะครับ ใส่ได้แค่ deck ละหนึ่งใบนะครับ คราวนี้อีกจุดหนึ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงและผมคิดว่ามันดีมาก นั่นก็คือการแยก deck ออกมาเป็นสอง deck นะครับ ปกติแล้วเราจะมี main deck ห้าสิบ ใบจริงไหมแล้วก็หยิบใบเริ่มหนึ่งใบมาวาง ที่เหลือก็เหลือ สี่สิบเก้า ใบนะครับ คราวนี้มีการเปลี่ยนจะแยกครับผม สี่สิบหก ใบเป็น main deck นะครับ และแยก สี่ ใบเป็น ride deck ซึ่ง ride deck เนี่ยมันคืออะไรนะครับผม ride deck เนี่ยวิธีการใช้งานมันง่ายมาก คือเราเริ่มด้วยเกรดศูนย์ปกติแหละ แล้วก็ไอเกรดหนึ่ง สอง สามที่เหลือจะวางแยกไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วพอเข้าถึง ride phase เราอ่ะเราก็ ride บนมือก็ได้นะครับ หรือเราจะทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วหยิบการ์ดที่มีเกรดสูงกว่าตัว vanguard แล้วเนี่ยหยิบมา ride เลย เกิดอะไรขึ้นครับทุกเราจะหมดปัญหาการ screw เกรดอีกต่อไปนะครับ ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวเรื่อง screw เกรดอีกแล้ว เพราะว่าเรามี ride deck ที่ confirm เลยว่าเรามี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แน่นอนนะครับ แถมจัดชุดเซตได้เลยว่าอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ ride ทับต่อตัวนี้ยังไงก็ได้ เพราะมันก็จะเกิด combo ว่าถ้าเกิดโดนเกรดสองชื่อนี้ ride ทับ อาจจะ search อาจจะจัวจะบวกพลังมันจะมีเกิดขึ้นทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับผม อย่างที่หนึ่งเลย อย่างที่สองก็คือสมดุลใน deck เปลี่ยน เราไม่จำเป็นต้องใส่เกรดสอง สิบถึงสิบสอง ใบ ไม่ต้องใส่เกรดหนึ่งมาสิบสี่ใบต่อไปแล้วนะครับ เราสามารถ balance ใหม่ได้ พี่อาจจะใส่เกรดสองไปเลย ยี่สิบ ใบก็ได้นะครับ เน้นตีแถวหน้าอะไรเงี้ย ตัว boost น้อยๆก็ได้นะครับ มันเป็นการฉีกกฎเกณฑ์ใหม่นะครับ เพราะว่าเราไม่ screw เกรดปุ๊บทุกอย่างสบายชีวิตดีมากๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็ อีกระบบหนึ่งที่ใส่เข้ามาในเกรดสามนะครับ คือถ้าเกิดเป็นภาค V มันจะเป็น Imaginary Gift ใช่ไหมที่มันเอาแผ่นมาวาง แล้วก็ ใครยืนตรงนั้นก็บวกพลังนะครับ แต่ถ้าเกิดหรือหรือว่าเป็นการเปิดช่องใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับ ตามแล้วแต่ Imaginary Gift นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นภาคนี้ ถ้าที่ผมดูสัญลักษณ์ Imaginary Gift จะไม่มีแล้วในการ์ดเกรดสามนะครับ ซึ่งเขาจะแอบมาใส่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ใหม่ชื่อว่า Personal Persona Light นะครับ นี่อ่านตามญี่ปุ่นนะ Persona Light นะครับ คือเราเราเรารู้จัก Persona อยู่แล้วใช่ไหมมันคือการ เรียกตัวมันเองอีกทีนึงนะครับ ซึ่ง Persona Light มันคืออะไรอ่ะบอกก่อน มันคือการที่พอเรา ride เกรดสามตัวเดิมทับลงไปนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ พอทำอย่างนั้นปุ๊บ เราจั่วหนึ่งก่อน จั่วหนึ่งก่อน อ่ะก็คือเอ้ยนั่นการเราเท่าเดิมนี่ไม่เสียละ และ ช่อง vanguard แถวหน้าเรานะครับ พลังบวก หมื่น จนจบ turn มันบวกเป็นช่องนะครับ เหมือนกับคล้ายๆ Imaginary Gift เลย มันการที่มันบวกเป็นช่องหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราลง unit ทีหลังมันก็ยังบวกอยู่เมื่อตีนะครับ หรือเราจะเอาตัวนี้เก็บเรียกตัวมา Superior Call ตัวใหม่มาทับ มันก็ยังบวก หมื่น อยู่ มันเหมือนกับกลางกลาง Imaginary Gift แถวหน้าทั้งหมดอะอะไรเงี้ยนะครับ กลางฟอร์ดแถวหน้าทั้งหมดเลย ซึ่งไอ้ที่มันโคตรเจ๋ง เจ๋งมากนะครับทำให้มันแบบเอ้ยมันเป็นการแบบเหมือนกับปลุกพลังหรือระเบิดพลังแล้วแจกพวกพ้องอะไรเงี้ย มันคือสิ่งใหม่ที่เรียกว่า Persona Light ครับ คือถ้าเกิดเอาตัวเดียวกันเป๊ะๆ ride ทับ จั่วหนึ่งแถวหน้าบวกหมื่น ซึ่งอันนี้เราไม่รู้ว่าอนาคตจะมีเรื่องของลูกเล่นการติดชื่อ เช่นตัวนี้ถือเป็นชื่อนี้เหมือนกันหรือเปล่ายังไม่รู้ต้องว่ากันในอนาคตนะครับ คราวนี้มาว่ากันเรื่องของ over trigger บ้างนะครับ คือชื่อบอก over นะครับ เมื่อ drive check นะครับ หรือหรือหรือเมื่อเมื่อ trigger ตัวนี้มันออกมานะครับ ในลักษณะของการทำ trigger check มันจะเป็น drive check ผมไม่แน่ใจว่า damage check ด้วยหรือเปล่านะครับผมไม่ได้อ่านตรงนั้น แต่ที่แน่คือสมมติเราตีไปปุ๊บ drive check เจอ over trigger นะครับ เราเลือก unit หนึ่งใบ พลังบวก ร้อยร้อยล้านใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านร้อยล้านบวกพลังโจมตีหนึ่งร้อยล้าน แล้วก็จั่วอีกหนึ่งด้วยแล้วก็เอาการ์ดใบนี้ออกจากเกมไปคือการ์ดใบนี้ถือบนมือไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเกิดการวน trigger หรือว่าเกิดการเอาหมื่นมากะอะไรเงี้ยว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ประเด็นมันคือบวก ร้อยล้าน <laughs> คือสมมติฝ่ายตรงข้ามได้ไปสุดท้ายแล้วไม่มีฮิวด้วยแต่เราเอา vanguard ตีไปแล้วมันเข้าการ์ด miss มาอย่างเงี้ยการ์ดไม่มีทางเข้าเงี้ยเช็ค over trigger ตุ้ม ร้อยล้าน damage เออเอาเรื่องมากนะครับก็ใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับผมใส่ได้แค่ใบเดียวเท่านั้นแล้วใช้เสร็จก็ออกจากเกมไปก็เป็นอีกหนึ่งระบบใหม่ที่เข้ามานะครับผมก็หลักๆเลยที่ผมชอบมากก็จะมีเรื่องของการมี ride deck การมี Persona Ride นะครับแล้วก็มีการเล่น Over Trigger นะครับผมจริงๆแล้วมันแอบมีพวก skill แบบใหม่เช่น skill ประเภทอะไรอะ Over Dress ด้วยนะครับซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรออ่านเทคละกันนะครับผมตอนนี้น่าจะเริ่มมี spoil text กันแล้วนะครับเพราะว่าจริงคือสินค้าวางจำหน่ายแล้วนะครับก็มีวางจำหน่ายเป็นสาม สาม clan นะครับผมตัวนี้เป็น Dark State นะครับคือผมดูในการ์ตูนรูปลักษณ์อะมันคล้ายๆอารมณ์แบบ เอา Dark Irregular ผสมกับ Spike Brothers มั้งเพราะตัวนี้มันเล่นอเมริกันฟุตบอลไงแต่ว่าดูรูปร่างหน้าตามันคล้ายๆ Dark Irregular อย่างเงี้ยหรืออย่างตัวละครตัวนี้ก็มีความเอาสีแดงสีเหลืองผสมกันเหมือนเหมือนกับเอานารุคามิกับคังเงโร่ผสมกันอ่ะเอออย่างอันนี้ก็มีความเป็นมีความเป็นพาลาดินอยู่แล้วนะครับมีหลายๆพาลาสีอยู่ในตัวอะไรเงี้ยแล้วก็มีอีกหลากหลาย clan ที่จะมาในอนาคตนะครับผมทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่ผม อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมสิ่งเกี่ยวกับแวนการ์ดไฟแวนการ์ดภาคใหม่การ์ดไฟแวนการ์ด Over Dress นะครับผมก็ การ์ตูนตอนแรกงงมากแต่การ์ดน่าเล่นมากระบบใหม่เยอะมากนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าเป็นยังไงตัวผมเองก็เสียดายที่ไม่มีโอกาสไปซื้อมาเล่นนะครับมันแพง มันเป็นญี่ปุ่นมันแพงอะนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนโฉบๆหรือใครเจอขายถูกก็เดี๋ยวจะลองซื้อมารีวิวดูละกันนะครับผมแล้วก็ลองอาจจะลองหาเพื่อนเล่นเล่นโชว์ดูถ้าถ้ามีนะเพราะช่วงนี้คือไม่ไม่มีใครเล่นด้วยเหงานะครับประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะมา ฟังพี่ชินบ่นในคลิปนี้นะครับคุณทุกคนจริงที่ยังติดตามอยู่นะครับผมก็อ่ะในเมื่อเปิดคลิปนี้แล้วก็คงต้องหาอะไรทำต่อไปแล้วครับผมไม่ว่าจะเป็นการ์ดไม่ว่าจะเป็นกันดั้มเป็นเกมเป็นอะไรก็ตามคือที่ผ่านมาผมก็แยกตัวไปทำดัวบอชแนลเสร็จแล้วก็อ่ะตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการวงเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็ทำอีกหลากหลายอย่างนะครับก็ ขออภัยจริงๆที่ไม่ได้มานะครับผม ก็ถ้ายังไงก็ติดตามกันต่อไปครับผมพี่ชินมีเรื่องอะไรก็จะมาพยายามมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับผมขอตัวลาไปก่อนคิดถึงทุกคนมากนะครับผมก็ใครอยากให้พี่ชินทำอะไรหรือว่าออกไอเดียหรืออยากหรือว่าอยากให้ช่วยทำอะไรพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับผมแล้วพี่ชินจะ อันไหนทำได้ก็จะรีบทำให้เลยครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับรายการ Inbox คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันต่อตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย